ไอ้เด้าอ่ะ
โอ้สวยจ้ะ นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน
ยังไม่ทันเด้าอ่ะ
นั่นหมู่เจ้าเห็นบ่ มันมาซ้ำนี่ล่ะแม่นหมู่เจ้าย่างไปขอห่มกับบ่ทันได้ฮอดห่ม
โอ้
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะเออ
นี่ค่ะ
ว่ามันสิไปอีนี้แหละที่บ้าน
เมื่อนี้เป็นหยังเนาะเมื่อนี้ ยอมแพ้บ่ยอมแพ้บ่ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม บ่ยอมเด้อทางนี้เด้อ นี่เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยดูดิไอ้ทุกคนบ่อยากออกไปจากนี่เลยเด้จ้าเบิ่งแน่นี่เห็นบ่นี่ค่ะ แบบตกขนาดนี้นะแบบ แต่ทุกคนก็ยังบ่อยากอันนั้นเลยจ้าบ่อยากไปเด้อบ่มีผู้ใดออกไปเลยเด้อจ้านี่เบิ่งเอาเลยอ่ะอยู่กันเป็นก้อนเป็นกลุ่ม แม่นค่ะกำลังม่วนเลยค่ะนี่
ขยายอยู่เขาขยายอยู่
เห็นบ่ค่ะ อันนี้มันเป็นแบบว่าอหยังที่แบบบ่น่าเชื่อเนาะปกติถ้าฝนตกขนาดนี้คนเขาสิบ่อยู่แบบนี้เลย เบิ่งค่ะทุกคน เบิ่งแน่เอาเก้าอี้งุ้มหัวก็มีนะเห็นบ่เออ สุดยอดดีๆค่ะทุกคน
แต่นั้นของแท้ เออ ครับ เล่นที่แม่สายก็ท่วมหลังคารถเลย